อ่ะวันนี้มาร่วมงานภายงาน
ครับผม
ปีนี้ คนไทยเราจะได้จัดด้วยเป็นไงบ้างคะ
รู้สึกยังไงบ้าง
อ๋อที่มาร่วมงานใช่ไหมก็รู้สึกดีใจนะครับแล้วก็เป็นเกียรติมากนะครับที่เราได้เป็นตัวแทนของบ้าน จี เอ็ม ที วี นะครับแล้วก็พวกเราฟอร์บูก็ดีใจมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ได้ร่วมรณรงค์ของ พี แอล
ครับผมก็เดี๋ยวรอลุ้นกันครับว่าปีนี้ จี เอ็ม ที วี จะร่วมพาเหรดยังไง ครับผม
มีใครมาบ้าง
ใช่
ก็รอลุ้นกันแล้วกัน
ใช่ครับรับรองว่ายิ่งใหญ่แน่นอนครับผมแล้วก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับผมมางาน Pride Month ที่จะจัดขึ้นนะครับผม ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเก้า นะครับผมก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็น เป็นกระบอกเสียง
อืม
ใช่ให้แบบประเทศไทยแบบว่า ไปถึง worldwide ให้ได้ครับผม
อืมใช่ครับแล้วก็ใครนะครับที่มาไม่ได้นะครับผมก็มีไลฟ์สดด้วยนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมก็อยากให้ทุกคนนะครับมาร่วมดูแล้วก็มาชมแล้วก็มาร่วมงานกันเยอะๆนะครับ
โอ้อยากครับอยากอยากครับใช่จริงๆปีก่อนๆก็ก็อยากมาแต่ว่าปีก่อนๆแบบว่าติดนู่นติดนี่ใช่ครับก็ปีนี้เดี๋ยวดูกันว่าเราจะมีโอกาสได้มาไหมครับ
ผมก็เหมือนกันครับถ้ามีโอกาสแล้วก็ถ้าไม่ได้มีอะไรก็อยากมาร่วมงานอยู่แล้วครับผมเพราะว่าผมก็ปกติก็เห็นแต่ในใน X นะครับที่แบบเออที่เขาแบบเดินพาเหรดกันก็ดูแบบว่าเออดูแบบว่ามีคนมากมายมาแล้วก็เออมาร่วมรณรงค์กันเราก็ถ้าเป็นไปได้เราก็อยากร่วมเป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันครับใช่
สนุกเนาะ
ฝากงานฝากงาน
อ๋อครับผมก็อยากจะเชิญชวนแล้วกันครับอยากเชิญชวนทุกคนนะครับเอ่อคนไทยแล้วก็ต่างชาติด้วยนะครับก็เอ่อก็อยากจะเชิญชวนมางาน Pride Month นะครับผมในเดือนหน้านะครับผม ก็มาร่วมมาร่วมเป็นเขาเรียกว่าอะไรเนาะเป็น
ร่วมเป็นแบบสักขีพยาน
อ่าใช่แล้วก็
อ่า
อ่าทำให้ประเทศไทยเนี่ยเป็น worldwide เป็น world pride ให้ได้นะครับ
ครับ เหมือนอย่างที่คุณแอลพูดเลย
ก็มัน ใช่
อ่าประเทศไทยทำได้เราจะเป็นชาติแรกในเอเชียนะครับผมใช่ก็มาช่วยกันเยอะๆนะครับผมใช่
ใช่ครับ
อย่างอย่างอย่างเราสองคนเองก็คือที่ผ่านมาเราก็คือเหมือนสนับสนุนเรื่องสมรสเท่าเทียมมาตลอด
ครับผม
พอได้เห็นจริงๆแล้วเป็นยังไงบ้าง ได้ยิน
ได้ยินได้ยินครับ ก็เห็นเขาบอกว่าวันนี้ครบรอบหนึ่งปีด้วยนะครับที่สมรสเท่าเทียมผ่านครับผมก็ดีใจครับแล้วก็ยินดีมากๆที่ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะครับของประวัติศาสตร์ที่เออทุกคนช่วยกันผลักดันนะเพราะว่าอย่างบางคนที่รู้จักรุ่นพี่ที่เขาแบบเป็น พี แอล บางคนผมก็ไปคุยกับเขานะเขาก็บอกเออเขาก็รอแบบเออรอกฎหมายนี้มานานกันมากๆครับแล้วก็วันนี้ก็มันเป็นการเริ่มต้นที่ดีแล้วผมก็เชื่อว่าพวกเราก็เชื่อว่าเออในอนาคตอาจจะมีสิ่งดีๆตามมาอีกมากมายก็หวังว่าจะได้เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องนี้ด้วยครับ
ใช่
ค่ะ
บุ๊คเพิ่งไปงานแต่งพี่ใหญ่ไปเองครับพี่ใหญ่เป็นเป็นเหมือนเป็นเอ่อเขาเรียกโปรดิวเซอร์แล้วกันใช่ครับก็สนุกมากแล้วก็งานน่ารักมากครับด้วยความที่เขาเป็นครีเอทีฟทั้งคู่อะไรเงี้ยแล้วแบบเขาจัดงานได้แบบโอ้โหสวยงามมากแล้วก็ คือคือคุยกับพี่เขาหลังไมค์อะไรเงี้ยพี่เขาดีใจมาก
อ่า
เราเราเห็นเราก็ดีใจอะไรเงี้ยที่แบบเขารอมานานแล้วแล้วตัวบุ๊กก็มีมีเพื่อนหรือว่ารุ่นพี่อะไรเงี้ยที่เป็น แอล จี บี ที คิว เยอะมากครับผมใช่แล้วเขาก็แบบ เขาดีใจกันมากๆแล้วอันนี้เดี๋ยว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 มีงานแต่งอีกบุ๊กก็ต้องเดี๋ยวเดี๋ยวว่าจะไปอีก
อ่ะตอนนี้คิวเป็นยังไงบ้างคะ เห็นว่าเดี๋ยวต้องรีบไปเตรียมตัว
แอลแอลเหรอครับ ใช่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จงานนี้เดี๋ยวนั่งมอไซค์ไปครับ
เอออะไรเหรอ
ใช่ครับก็เดี๋ยว สิบเจ็ด สิบแปด นี้ครับผมก็ แอล แอล นะครับ Fan Fest สองพันยี่สิบห้า นะครับผมก็ฝากด้วยนะครับใครมีบัตรก็มาดูพวกเราได้นะครับรับรองว่าสนุกแน่นอน
ใช่ครับก็
เตรียมไปถึงเตรียมตัว
ไอ้นะครับ
เตรียมตัวไปถึงไหนแล้วครับ
ก็เตรียมตัวเรื่อยๆครับเราก็เด็กทุกคนก็ทำให้มันดีที่สุดในแต่ละวันใช่เพราะว่าเด็กทุกคนก็ก็ซ้อมด้วยกันบ้างแยกกันซ้อมบ้างครับแต่ว่าช่วงนี้ก็เป็นอาทิตย์วีคสุดท้ายแล้วก่อนที่จะเป็นเอ่อคอนนะครับสิบเจ็ด สิบแปดนี้ก็ทุกคนก็ซ้อมกันนะครับค่อนข้าง
หนักหน่วง
เยอะเลยหนักหน่วงหนักหน่วงครับผมใช่ก็รอด้วยนะครับรับรองว่าโชว์ปีนี้ รับรองว่า ผมจะพูดไงดีวะ
สนุก
เอ่อสนุก
มัน
ครบเครื่องไม่เคยเห็น
สนุกแบบลอยฟ้าไหม
อันดับหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยครับ
สนุกลอยฟ้าจริงๆนะ
แล้วเหรอ
Love Mosphere ไง
บอลลูน
Love Mosphere เออ
เออสนุกลอยฟ้าแน่นอนครับ
ตอนนี้คือคู่เรานี่กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ผมว่า
ครับผม
ยังเราคนยังเล่นเป็นดีๆนะ
อ๋อรู้
ใช่ครับ
กี่เปอร์เซ็นต์แล้วฟอสหกสิบเจ็ดสิบ
กี่เปอร์เซ็นต์
ผมว่าถ้าถ้าใจก็เกินร้อยอยู่แล้วครับ
โอ
เออ้เราเต็มที่แน่นอนครับใช่เปอร์เซ็นต์อะไรนะครับ
ตายแล้วผม
เปอร์เซ็นต์โชว์
หมายถึงว่าเอาเป็นความพร้อมของเราแล้วกัน
เออ
ผมว่าใจมันมาแล้วแล้วก็เรื่องแบบว่าความพร้อมที่แบบเราซ้อมเนี่ยผมให้ตัวเองแปดสิบ อ่าแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เดี๋ยวมันคงจะเกินร้อยแน่ๆใช่ครับเพราะว่าเราทั้งสองคนก็ไม่ได้ถนัดเรื่องแบบการเต้นหรือ entertain หรือว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะต้องซ้อมมากกว่าคนอื่นหน่อยอะไรนะครับ
อะไรถนัดอะไรอ่ะ แล้วถนัดอะไร
ขายขำ ขายขำอะไรอย่างเงี้ย
ผมถนัดหล่อถนัดหล่อ
อะไรนะ
ถนัดหล่อ
ขนาดหล่อ
โอเค
มีครับมีมีครับมีไปซ้อม
มีครับ ก็เป็นมี collab ปกติครับ
ได้นะครับ
ยี่สิบสองคนยังมีขาดบ้างครับใช่ด้วยด้วยคิวงานของของน้องแต่ละคนด้วยอะไรเงี้ยใช่ก็ยังไม่ครบครับแต่ว่าเดี๋ยว เดี๋ยวเนี่ยยาวๆครับมีแน่นอนใช่
ที่อาจจะได้รวมตัวกันเป็นรันทูอะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะครับ
น่าจะได้
ผมว่านะมันปกตินะ run through อ่ะใช่
ใช่ก็มีก่อนอยู่แล้วครับ
มีมีใครจะถอนตัววันรันทูใหญ่ไหม
อะไรนะครับ
มีใครจะถอนตัววันรันทูใหญ่แบบคิวไม่ได้
ขออะไรนะฮะ
ถอนตัวถอนตัว
ถอนตัวรันทูใหญ่
ไม่ไม่น่ามีนะครับไม่มีครับทุกคนเต็มที่หมดครับ
เออใช่ใช่
เพราะคนพอเห็นเขาแซวว่าแบบยี่สิบสองคนก็คือไม่มีใครที่จะมาบรรจบคบกันได้เลย แบบครบยี่สิบสองคนได้เลยตั้งแต่
เออใช่คิวด้วยแหละครับคิวแบบแต่ละคนไม่ว่างว่างไม่ตรงกันอะไรอย่างเงี้ยใช่
ผมว่าขยันทุกคนนะฮะ
ผมครับผมขยัน
แน่ แน่
ผมว่าขยันขยันทุกคนแหละ
เออขยันทุกคนขยันทุกคน
เออใช่ขยันทุกคนใช่
มันมีเวลาซ้อมหน่อยคุณซุ่มออกกำลังกายกันอย่างหนักหน่วง
ก็ไม่เห็นยากเลยผมก็ตื่นมาเจ็ดโมง cardio ทำงานตอนถึงบ่ายสามตอนเย็นซ้อมตอนคืนไปฟิตเนสผมก็นอนตีหนึ่งเที่ยงคืนผมโอเคนะ
อันนี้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 บอก
อันนี้คือหนึ่งวัน
อันนี้บอกเลย
อันนี้อันนี้บอกหรือขิง
สบายครับแบ่ง คนทุกคนมียี่สิบสี่ชั่วโมงเท่ากัน
อ่า
manage กันยังไงก็อยู่ที่คน
แล้วพี่บุ๊กได้ทำตามพี่ฟอสไหมคะ
เขาเขาฟิตฟิตฟิตตลอด
พัดลมเป่าอ๋อ ปากแห้งหมดแล้ว
เขาฟิตคนนี้เขาฟิตฟิต
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ฟิตตลอดดึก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 ๆฟิตตลอดใช่ใช่
เอ่อบุ๊กตื่นมาเจ็ดโมงเช้าใช่ไหมครับไปวิ่งครับ แล้วก็ประมาณเที่ยงก็นอนครับ
บ่ายโมงก็กิน
ไปโมงก็กินครับ
อะไรอะไร
ตอนเย็นก็ไปทำงานครับแล้วก็ทุ่มสองทุ่มก็กลับไปนอน
แต่เหมือนเราไปออกกำลังกายด้วยกันแล้วใช่ไหม
อ๋อใช่ใช่วันนั้นพอดีว่าไปกินข้าวด้วยกันมาแล้วเรากินกันไปเยอะมากแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยวันนี้เหมือนเราได้ buff ดีเพราะว่ามันเป็นมื้อเย็นแล้วก็เลยชวนกันขำๆว่าเออเราไปฟิตเนสกันไหมอะไรอย่างเงี้ยครับใช่แล้วก็ไปไปเล่นงานใช่ใช่ครับใช่
มีโจจู้ด้วย
ยังไงในฐานะเคยเป็นเจ้าของแบบเขาเรียกอะไรนะร่างทองวันนี้เพื่อนร่างทองกันได้หรือยังเลย ให้กี่คะแนน
บอกเขาไปสิฟอสผมร่างทองหรือยังครับ
เออ ก็ดูดีขึ้น
หรือยังเงินอยู่ หรือทองทองเหลือง
ดีเลยดีเลยแต่ว่าก็พัฒนาไปได้อีกอ่าพัฒนาไปได้เรื่อย
อ่า
อ่า
ๆใช่ครับหุ่น body มันต้องไปไปกันต่อเปลี่ยนเปลี่ยนได้แล้วเนี่ยมันเป็นอะไรที่โอเคแต่ว่า
certify แล้ว รักษาเนาะ
รักษาไว้ในยากกว่าครับใช่
ตอนนี้คือเขาประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วร่างทอง
อา
ทำไม่ถามฟอสแล้วไม่ถามบุ๊
มาถามว่าคิดคิดว่าตัวเองกี่เปอร์เซ็นต์แล้วอย่างนี้ดีกว่าอ่า
ร้อย
นะ
มั่นใจ
ร้อย
ทุกวันนี้ส่งกันส่องกระจกทุกวัน
เลยเหรอ เอ
เออ
อ
ใช่
แล้วเคยส่งของเพื่อนไหม
อะไรนะฮะ
เคยส่งของเพื่อนไหม
เขาไม่ส่องกับผมหรอกส่องไก่จูอยู่หน้ากระจก
ไอจู นั่งบัฟกันอยู่สองคน
อ่าฮะ
เนี่ยกูซิกแพคชัดกว่ามึงอีกอะไรอย่างเงี้ย ไก่จูไก่จู
อ๋อคือจูไป
ในในในคอนจะได้เห็นไหมคะ
แต่คำๆครับ
ไอ้นะ
ร่างทอง ในคอน แอล แอลจะได้เห็น
ไม่บอกอุบไว้อุบไว้อุบไว้ครับ
ใช่นะครับ
อุบไว้อุบไว้
หมายถึงว่าบุ๊กจะถอดไหมใน แอล แอล เหรออ๋อ
อุบไว้
ไหนตอบแบบดาราดิตอบแบบดารา
อุบไว้ไง
ไว้
รอติดตามครับรอติดตาม
ตอบยังไงอ่ะอ๋อรอติดตามครับ
ต้องติดตามเออ
รอดูวันคอนใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ครับใช่
แต่รับรองว่าโชว์สุดพิเศษแน่นอนครับ
อีกหนึ่งเรื่องค่ะซีรีส์เป็นไงเห็นว่าเดี๋ยวจะเปิด
อีกสองเดือนเนาะ
อืมก็คงน่าจะใกล้ๆแล้วครับก็พอ คอนเสิร์ต แอล แอล เสร็จแล้วก็เอ่อเรื่องต่างๆเสร็จผมว่าถ้าเวลามันเหมาะเจาะแล้วก็เขา official มาก็คงไม่มีอะไรผิดพลาด เขาคงได้ถ่ายเลยครับก็ขอก็อยากให้งานมันเสร็จเหมือนกันครับใช่ก็อยากอยากทำทุกอย่างให้มันดีแหละใช่แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็อยู่ที่ผู้ใหญ่ว่าเออเขา manage ให้เรายังไงเราอ่ะใจพร้อมกายพร้อมอยู่แล้วก็ให้เป็นเรื่องของผู้ใหญ่ที่เขา manage ให้เราใช่
เพราะเหมือนซีรีส์นี้น่าจะแตกต่างจากซีรีส์เรื่องอื่นๆที่เราเคย
อ๋อใช่ครับใช่เรื่อง
ใช่ ด้วย
แนวสืบสวนสอบสวนเนาะใช่ครับก็ต้องทำการบ้านกันมากหน่อยเพราะว่า มันค่อนข้างไกลตัวเหมือนกันด้วยบทที่ผมกับบุ๊กได้เล่นอะไรเงี้ยครับใช่อย่างบุ๊กก็จะเป็นนักข่าวอ่านักข่าวแบบอาชญากรรมผมก็จะเป็นนักอาชญาวิทยาอะไรเงี้ยครับใช่ก็คงต้องทำการบ้านเยอะหน่อย
ข่าว
ต้องล ฝึกงานนะคะ
อะไรนะครับ
ทั้งสองคนต้องลงฝึกงานนะคะเพื่อ
เออบุ๊กต้องไป
ผมมาฝึกงานกับ
จะได้รู้ นะที่พากินนะคะ
เป็นบันเทิงค่ะใช่
ผมเราใช่ไหมครับ
นักข่าวอาชญากรรมอาจจะดูไกลตัวไปหน่อยลองเป็นนักข่าวบันเทิงดู
เออ บันเทิงไปก่อนเออ
เออ
ก็สิบดาราอะไรเงี้ย
ค่อยค่อยค่อยขึ้นเหรอค่อย
แต่นักข่าวพาไปกินทุกวันเลยนะ
เออ
เอา
อ่ะลอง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 สัมภาษณ์พอ
ถนัดเลยครับ
เออเออลองนี่ลองสัมภาษณ์ในฐานะที่เป็นนักข่าวเออเออเออ
สิลองสัมภาษณ์พอสัมภาษณ์ฟอสลองอ่ะ ฐานะนักข่าว
รู้สึกยังไงบ้างครับวันนี้
ครับ
รู้สึกยังไงบ้างครับวันนี้
คำถามใหม่ครับอันนี้คำถามเดิม
เปลี่ยนคำถาม
โอ้โห
แรงมาก
ๆขอตื่นเต้นกว่านี้
ไม่สู้แล้วไม่สู้แล้ว
ไม่สู้ละเออแต่ก็เร็วๆนี้เนาะ
ครับผม
ครับผมก็รอติดตามแล้วกันใช่ครับ
อย่างพี่เติ้ลเองเขาก็บอกว่าชมว่าเราสองคนคือ passion แรงมาก
อะไรนะฮะ
พี่เติ้ลชมว่าเราสองคนคือ passion แรงมากในการ
ด้วยด้วยด้วยบทมันมันน่าสนุกด้วยแหละครับ
อ๋อ
แล้วก็เอาจริงๆเราก็แอบอ่านมาแล้วแหละแล้วด้วยด้วยความซับซ้อนของบทอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันแปลกใหม่สำหรับพวกเราสองคนอะไรเงี้ยครับแล้วมัน รู้สึกว่ามันสนุกอ่ะใช่เราก็เลยแบบเต็มที่แน่นอนครับ
เตรียมตัวทำงานกับพี่เติ้ลเป็นไงบ้าง
สนุก มากถ่าย trailer แบบว่าพี่เติ้ลเขามีแบบ เขามีภาพในหัวเลยครับว่าอยากให้เป็นแบบนี้นะบุ๊กบุ๊กต้องอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ว่า ชอบพี่เติ้ลตรงที่เขาแบบว่า ชอบให้เราเสนอ แล้วตัวฟอร์สกับบุ๊กก็ชอบแบบเฮ้ยอย่างนี้ก็ดีนะพี่อะไรเงี้ยแล้วมันสนุกมากเลยครับตอนทำ
ชอบ พี่เต้ยเป็น feel ว่าแบบเออ เออพี่เป็นผู้กำกับก็จริงแต่ว่าบางสิ่งบางอย่างอ่ะพี่ก็ไม่รู้งั้นพี่ถามความเห็นน้องน้องคิดยังไงเราคิดตรงกันไหมเราแชร์ไอเดียกันได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่ใช่ก็โอเคครับใช่ก็โอเค
sharing มากใช่ครับ ก็เลยสนุกแน่นอนครับ
ที่ถามถึงเรื่อง Scarlet Heart หน่อยสิ
ครับผม
เห็นบอกว่าพร้อมมากแล้ว เตรียมตัวแล้ว
ครับ
จะเริ่มก้าวแล้วเป็นยังไงบ้างพี่ฟอน
จะเริ่มเลยนะฮะ
จะเริ่มก้าวไปค่ะ
จะเริ่มจะเริ่มก้าวแรกแล้ว
เริ่มก้าวแรกเหรอครับก็รู้สึกดีใจครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของ Scarlet Heart Thailand ครับใช่ผมก็ แล้วก็ผมกับน้องๆทุกคนก็จะทำให้ดีที่สุดเลยครับผมใช่ก็เรื่องนี้มันฟอร์มใหญ่ยักษ์นี่เนาะแฟนๆก็รู้แหละว่าเออมีความคาดหวังสูงนะครับเราทุกคนก็จะทำให้ดีที่สุดไม่ว่าจะเป็นทีมนักแสดงทีมหลังบ้านแล้วก็ทีมผู้กำกับเองครับใช่
แต่คือทีมกับคุณชายเขาอวดหุ่นกันน่าดูเนาะ
อ๋อใช่ครับ
คือต้องมาแข่งกันเรื่องนี้ในเรื่อง ในเรื่องต้องแข่งกัน
ผมว่าก็แข่งกับตัวเองแหละแต่หมายถึงว่าถ้ามันมันก็คือการพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆผมว่าไม่ได้มีใครแข่งกับใครหรอกแต่หมายถึงว่ามัน มันด้วยความที่ทุกคนน่ะมันเป็นองค์ชายก็ต้องเป็นนักรบทุกคนผมว่าทุกคนก็ต้องเหมือนแบบก็ต้องก็ต้อง change body ตัวเองให้ได้ให้มันเข้ากับ character
ในตอนนี้ใคร แซงนำคะ
แซงนำเหรอ
บรรดาทั้งหมด
ผมว่าหุ่นแต่ละคนมันมีเสน่ห์ไม่เหมือนกันนะแต่ละคนก็ อาจจะแบบว่าเท่ในแบบตัวเองอะไรครับใช่ผมก็คงแบบดีในแบบของผมอ่าณนนท์อะไรอย่างเงี้ยน้องๆหลายๆคนก็เออ ไออย่างหลายๆคนโค้ชหรือว่าเพิร์ดอะไรก็ทุกคนก็คือซุ่มฟิตหมด แต่ว่าเออได้ข่าวว่าเออเนี่ยไอน้องโฟร์เนี่ยแบบ เออคุมคุมน้ำหนักหนักมากช่วงเนี้ยครับใช่ณนนท์ด้วยเลยครับใช่
มีใครที่รู้สึกว่า body เขาสวยคะพอเขาพูดไปแล้ว
ในสายตาผมใช่ไหมเป็นความเห็นส่วนตัวของผมนะผมก็รู้สึกว่าคนที่ body ดีผมว่าจริงๆก็ดีดีทุกคนแหละแต่ว่าคือผมมาแอบเห็นของวินมาแล้วเออสุดยอดสุดยอด
ก็เห็นโชว์พอโชว์ก็โชว์ ติดติดติดกันเลยหลายๆคนเลย
อ๋อใช่ภูวินก็เฟี้ยวเลยครับใช่แบบร่างทองร่างทองน้องก็แบบว่าเนี่ยพี่ผมแบบ โพสต์ปุ๊บผมปิดโทรศัพท์เลย เพราะมันเด้งมารัวๆอะไรเงี้ยเออใช่ใช่ใช่ก็ดีดีใจกับทุกคนที่ทุกคนแบบเออ แบบว่าอยากหุ่นดีอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ด้วยเรื่องนี้ใช่ก็ไม่อยากให้แฟนๆผิดหวังไงอะไรอย่างเงี้ยครับใช่เจ้าชายมันก็ต้องลบอ่ะเนาะหุ่นมันก็ต้องดีซิกแพคมันก็ต้องแน่น
ต้องขี่มงขี่ม้าเนาะ
อกมันก็ต้องฟูอะไรอย่างเงี้ยครับใช่เออใช่
เอออ่ะเดี๋ยวรอดูเลย
รอดูแล้วกันรอติดตามรับรองว่า
โอเค
ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังแน่นอน
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เป็นอะไรเสือก่อนนะ